ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องผีผี ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ คุณว่าผีมีจริงไหม บางคนบอกว่ามีจริง บางคนก็ค้านหัวชนฝาเพราะหาทางพิสูจน์ไม่ได้ แต่ ในบางสถานที่ในบางเวลา เรื่องราวลี้ลับกลับเกิดขึ้น และถึงวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่าเป็นเพราะเหตุใด เรื่องราวเหล่านี้เคยโด่งดังในหน้าหนังสือพิมพ์มาแล้ว เราไปฟังกันเลยครับ เหตุการณ์แรก เรื่องประหลาดณ สน.บุคโล กลิ่นศพโชย หมาหอนโหยหวน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์เมื่อปี 2540 เรื่องราวประหลาดจากเสียงล่ำลือหนาหู เกิดขึ้นบนสน.บุคโล ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดบุคโล หลังจากแยกตัวมาจากสน.สำเร ได้ไม่นาน เหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องไปอาศัยที่อาคารไม้เก่า2ชั้นของโรงเรียนบุคโลซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัด เรื่องชวนขนหัวลุก จึงได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเหล่าตำรวจทั้งชั้นประทวนและสัญญาบัตร ต่างเจอเหตุการณ์แปลกๆโดยในช่วงกลางคืน บางคนจะเจอกลิ่นศพโชยมา และมีเสียงหมาหอน บางคนที่เข้าเวรอยู่ที่โรงพัก ก็จะเกิดเหตุการณ์คล้ายกับถูกคนดึงขา แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่พบสิ่งใด แต่หลังจากที่ดูจากที่ตั้งของโรงพัก พบว่า หน้าอาคารไม้เก่า จะเป็นที่ตั้งของวิหาร และเจดีย์เก่าแก่ ใกล้กัน ยังมีโกดังเก็บศพที่เลิกใช้แล้ว แต่ยังมีศพไม่มีญาติ เหลืออยู่7ศพ ในช่วงกลางคืนจึงมีบรรยากาศวังเวงมาก ผู้กำกับสน.บุคโลสมัยนั้นได้เล่าว่า มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่กำลังเดินตรวจงานอยู่ จู่ๆก็มีกลิ่นศพโชยออกมา พร้อมกับเสียงหมาหอน ขณะที่สารวัตรอีกรายเล่าว่า ลูกน้องหลายคนกำลังนอนหลับในห้องพัก จู่ๆก็ถูกดึงขาอย่างแรง พอตื่นก็ไม่พบสิ่งใด และจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตำรวจหลายคนออกอาการขวัญผวา ส่วนชาวบ้านบางรายยังเคยเจอ โดยอ้างว่าเห็นผู้หญิงผมยาวมานั่งหวีผมที่หน้าศาลา ทางด้านเจ้าอาวาสบุคโลในขณะนั้น ได้เล่าว่า อาตมาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี 2515 ตอนที่ก่อสร้างวัดก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ขณะตอกเสาเข็ม ซึ่งก่อนลงตอกเสาเข็มก็ได้ทำพิธีอย่างถูกต้อง แต่เมื่อตอกเสาเข็มได้3ต้นเสร็จเรียบร้อย พอจะตอกเสาที่4ปรากฏว่าตอกเท่าไหร่ก็ตอกไม่ลง ก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย ทำให้วัดแห่งนี้ ไม่มีเสาเข็มต้นที่4เหตุการณ์ที่2ตำรวจโดนอีก คราวนี้เป็นคิวของตึกสสก.เจอผีหัวขาด อีกหนึ่งเหตุการณ์ชวนสยอง ต้องย้อนกลับไปเดือนกรกฎาคม 2540 เรื่องราวชวนขนหัวลุก จากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนคดีเศรษฐกิจ ซึ่งในตอนนั้น พนักงานสอบสวน2นาย ในคดีฉ้อโกงธนาคารกรุงเทพหรือ BBC ซึ่งอยู่ในระหว่างทำการสอบสวน หามรุ่งหามค่ำเพื่อสรุปสำนวนฟ้องผู้ต้องหา แต่ระหว่างที่ทำงาน ในยามดึกสงัด แต่แล้วกลับมีวิญญาณหญิงสาวมาปรากฏตัวให้เห็น ในสภาพหัวขาด ทำเอาสองตำรวจที่เห็นเข้าไม่เป็นอันทำงาน ทำให้เรื่องราวดังกล่าวถูกเล่าขานทั่วตึกสสก.แต่เจ้าตัวเองก็ไม่กล้าเปิดเผยอย่างโจ่งแจ้งมากนัก กลัวผู้ใต้บังคับบัญชาจะหวาดกลัวไปด้วย ทั้งนี้ต่อมาตำรวจที่เจอเหตุการณ์สยอง ได้เล่าว่า ตอนนั้นหลังจากทำงานจนดึก ที่ตึกเก่าในห้อง 302 บนชั้น 3 เพียงคนเดียว จึงได้นำเตียงผ้าใบ มานอนภายในห้อง โดยหันศีรษะ ไปที่ประตูด้านข้าง และในขณะที่กำลังหลับ ปรากฏว่าร่างกายทุกส่วนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ แม้แต่จะดิ้นยังทำไม่ได้ ฉับพลันปรากฏร่างผู้หญิงสาวคนหนึ่ง นอนอยู่ด้านข้าง แต่ก็ไร้เรี่ยวแรงจะขยับศีรษะมองเรือนร่างนั้น และเขา ยังได้เล่าต่ออีกว่า ความรู้สึก คือมีขาของผู้หญิงคนนั้น มานอนอยู่ข้างๆนอกจากนี้ ยังได้ยินเด็ก 2-3 คน ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าว ลากเก้าอี้ภายในห้องเล่นกันอย่างสนุกสนาน พลันก็ได้ยินเสียง ให้นอนกันได้แล้ว เสียงผู้หญิงพูดขึ้น ได้ยินแว่วๆจากนั้นเหมือนมีกระเป๋าถือมาวางบนหน้าอก แต่ก็ไม่สามารถ หยิบได้ สักพักเสียงต่างๆก็เงียบไป ร่างกายเริ่มขยับได้อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ตำรวจคนเดิมยังบอกว่า เมื่อ2 เดือนก่อนได้มีพนักงานสอบสวนคนหนึ่ง มาเล่าให้ฟัง โดยเขาได้นอนที่ห้องเดียวกันนี้ และเจอเหตุการณ์ประหลาด โดยพบวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่ง เปลือยกายล่อนจ้อน แต่ไม่มีศีรษะ มายืนอยู่ปลายเตียง และผู้หญิง ก็เรียกด้วยเสียงเย็นเยือกว่า จากนั้นก็หายไป อย่างไรก็ตามสำหรับประวัติตึกสสก.เป็นตึกโบราณรูปตัวยู สูง3 ชั้น ตั้งอยู่ริมถนนสาทรฝั่งเหนือ โดยเป็นตึกเก่าแก่ อายุกว่า70 ปี แต่ก่อนเป็นที่ตั้งของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และเคยเป็นที่คุมขังคนหลบหนีเข้าเมือง ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2492 ได้เปลี่ยนมาเป็นที่ตั้งกองทะเบียนคนต่างด้าวและภาษีอากร กรมตำรวจ จนกระทั่งปี 2535 ได้เปลี่ยนมาเป็น ของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนคดีเศรษฐกิจ สภาพตัวตึกสีเทา เก่า คร่ำครึ พื้นชั้นล่างปูด้วยไม้และปิดทับด้วยกระเบื้องยาง ส่วนชั้น2และชั้น3ปูด้วยหินอ่อนสีขาว ที่ปีกซ้ายและขวาของตึก มีบันไดวน ด้านหน้าของตึกจะมีห้องทำงาน ประตูแต่ละห้องจะมีขนาดใหญ่และสูง เหตุการณ์ที่ 3 เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ชาวระยองวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง กับเสียงเล่าขาน ถึง กุฏิอาถรรพ์ วัดซอยคีรี เมืองระยอง หลังพระและชาวบ้าน พบเห็นเงาดำ และได้ยินเสียงร้องโหยหวน ทุกๆคืน ขนาดพระ ยังจำวัดไม่ได้ หวั่นว่าจะมีอันเป็นไป ลูกชายเจ้าของเดิมได้เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังว่า เดิมเป็นบ้านของพ่อและแม่ของตนเอง หลังจากที่ทั้งสองเสียชีวิต ก็ได้ยกบ้านหลังนี้ ให้กับพี่สาวของตน ซึ่งพี่สาว ได้ไปอยู่กับพี่เขย แต่ปรากฏว่า หลังจากที่ทั้งสองคน ย้ายเข้าไปอยู่ได้ไม่กี่เดือน พี่สาวซึ่งอายุเพียง 40 ปี ก็มาเสียชีวิตลงกระทันหัน แบบไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ร่างกายแข็งแรง แต่ที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นคือ หลังจากนั้นเพียง 5 วัน พี่เขยก็มาเสียชีวิตไปอีกคน ทั้งที่งานศพพี่สาว ยังไม่เสร็จพิธีเลย ทั้งที่พี่เขยก็ไม่มีประวัติการเจ็บป่วย หรือเป็นโรคเรื้อรังอะไรเลย อีกทั้งร่างกายก็แข็งแรง ญาติญาติ จึงลงความเห็นว่า บ้านหลังนี้น่าจะมีอาถรรพ์ ทำให้ไม่มีใคร กล้าอยู่ที่บ้านหลังนี้ จึงได้ลงมติกันว่า จะรื้อบ้านและนำไม้ทั้งหมด มาสร้างในรูปแบบเดิม ถวายให้วัดซอยคีรี เมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์นี้ หมอปลา มือปราบสัมภเวสีได้บุกพิสูจน์ แต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าด้านใน ซึ่งเพียงแค่หมอปลาเดินขึ้นบันได หมอปลาก็บอกว่า รับรู้ถึงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ โดยไม่ขอพูดมากกว่านี้ อย่างไรก็ดี เรื่องราวสถานที่เฮี้ยนนั้น ก็เป็นข่าวอยู่เนืองๆวันนี้ ทีมงานก็ได้เก็บรวบรวม มาให้ท่านที่ชอบฟังเรื่องลี้ลับ แบบนี้ ได้ติดตามกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ